มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาตาลี ทายาทซีพีเคลื่อนไหวทันที หลังณวัฒน์ขอเงินบริจาค 100 ล้านบาท จากเจ้าสัวซีพีค่ะ จากกรณีที่ทางด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีล เจ้าพ่อเวทีนางงามนะคะ ได้ออกมาไลฟ์ในโรงพยาบาลขณะที่เจ้าตัวกำลังรักษาอาการป่วยที่ติดโควิด -19 โดยเจ้าตัวได้อัปเดตอาการว่าตอนนี้ถือว่าพ้นวิกฤตแล้ว แต่ยังคงต้องให้ออกซิเจนอยู่ตลอดเวลาค่ะ เนื่องจากยังคงเหนื่อยง่าย หายใจยังไม่เต็มปอดเพราะว่าเชื้อลงปอดและยังคงมีฝ้าเต็มปอดนะคะ พร้อมเผยถึงขั้นตอนการรักษาทั้งหมดอย่างละเอียดค่ะ และช่วงขณะหนึ่งของการไลฟ์นะคะ ทางด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้กล่าวว่า จะตั้งโครงการณวัฒน์เพื่อคนไทย เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนนะคะ และจะขอเริ่มด้วยการควักเงินทุนส่วนตัว มาแจกข้าวกล่องจำนวน 600 กล่องให้กับประชาชน และจะทำแบบนี้ทุกวัน พร้อมกับขอให้เจ้าสัว CP หรือว่า 7-Eleven ออกมาบริจาคเงินให้กับผมจำนวน 100 ล้านบาท เพื่อนำมาช่วยประชาชนคนไทย เงินที่คุณร่ำรวยมาจากพวกเขา อยากให้ช่วยนำมาบริจาคให้กับคนที่เดือดร้อน คงไม่มากเกินไป พร้อมกับทิ้งท้ายบอกว่าผมรอ 100 ล้านบาทอยู่นะครับ ล่าสุดนะคะทางด้านนาตาลีเจียรวนนท์ในฐานะทายาทซีพีซึ่งเป็นลูกสาวของดร.ประทีปเจียรวนนท์และมีศักดิ์เป็นหลานของธนินทร์เจียรวนนท์หรือว่าเจ้าสัวซีพีนั่นเองนะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์รูปผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมที่เจ้าตัวร่วมทำบุญบริจาคของให้กับประชาชนที่ป่วยติดโควิด -19 ตามบ้าน และต้องบอกเลยว่าทางด้านนาตาลีเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ ไม่ทำประโยชน์แต่อย่างใด แต่เจ้าตัวก็ยังคงห่วงใยประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ